วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะคนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ส่วน ไก่นะคะ นี่ไก่นะคะ เส้นนะคะ เหนียวหนุบนะคะ พร้อมค่ะ โอ้จุกๆเลยค่ะ นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ส่วน ไก่นะคะ นี่ไก่นะคะ เส้นนะคะ เหนียวหนุบนะคะ พร้อมค่ะ เลยค่ะ ทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ส่วน ไก่นะคะ นี่ไก่นะคะ เส้นนะคะ เหนียวหนุบนะคะ พร้อมค่ะ เรียบร้อยค่ะ หมดชามแล้วค่ะ ทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ไม่รู้จะทานหมดไหมนะคะรสฟินมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะเรากินให้หมดนะคะ สั่งพิเศษด้วยนะคะเนี่ยโอ้โห วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นุ่มละมุนลิ้นนะคะ ส่วน ไก่นะคะ นี่ไก่นะคะ เส้นนะคะ เหนียวหนุบนะคะ พร้อมค่ะ โอ้จุกๆเลยค่ะ ไปค่ะ แล้วนะคะคำแรกนะคะใช้ได้ค่ะร้านนี้อร่อยมากนะคะ ดูนะคะ เครื่องแน่นไปหมดเลยค่ะ ทั้งไก่นะคะ มีน้ำนะคะ เรียบร้อยค่ะ หมดชามแล้วค่ะ วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะไปเส้นเหนียวหนึบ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 ค่ะ คำแรกนะคะ ฟินนะคะ อร่อยค่ะ โอ้จุกๆเลยค่ะ ทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ามันจะหมดนะคะ อร่อยมากค่ะ ฟินๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะเนื้อไก่เต็มๆคำนะคะ เส้นก็เหนียวเหนียวพริกค่ะพริก ทานกันเลยนะคะ ก็ไม่ ต่อไปนะคะ เส้นก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะนี่เจ้าดังนะคะ อร่อยมากเลยนะคะก็เลยค่ะ ทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ไม่รู้จะทานหมดไหมนะคะรสฟินมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะต้องกินให้หมดนะคะ สั่งพิเศษด้วยนะคะ เนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะทานหมดไหมนะคะรสฟินมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะต้องกินให้หมดนะคะ สั่งพิเศษด้วยนะคะ เนี่ยโอ้โห วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะไปโอ้จุกๆเลยค่ะ เลยค่ะ ไม่รู้จะทานหมดไหมนะคะรสฟินมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะเรากินให้หมดนะคะ สั่งพิเศษด้วยนะคะ เนี่ยโอ้โห ก็ไม่ เปรี้ยวๆก็บีบมะนาวใส่เลยนะคะ คนคนคนนะคะ คนเพิ่มนะคะ อร่อยมากเส้นเหนียวหนึบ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 ค่ะ คำแรกนะคะ ฟินนะคะ อร่อยค่ะ โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ามันจะหมดนะคะ เรียบร้อยค่ะ หมดชามแล้วค่ะ โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ามันจะหมดนะคะ เปรี้ยวๆก็บีบมะนาวใส่เลยนะคะ คนคนคนนะคะ คนเพิ่มนะคะ อร่อยมากเลยทานกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พามากินข้าวซอยไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ อร่อยมากค่ะ ฟินๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ เนื้อไก่เต็มๆคำนะคะ เส้นก็เหนียวเหนียวพริกค่ะพริกทานกันเลยนะคะ ก็ไม่โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ามันจะหมดนะคะ โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ามันจะหมดนะคะ วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะไป แล้วนะคะคำแรกนะคะใช้ได้ค่ะร้านนี้อร่อยมากนะคะ ดูนะคะ เครื่องแน่นไปหมดเลยค่ะ ทั้งไก่นะคะ มีน้ำนะคะ ไม่รู้จะทานหมดไหมนะคะรสฟินมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะเรากินให้หมดนะคะ สั่งพิเศษด้วยนะคะ เนี่ยโอ้โห วันนี้พามากินข้าวซอยกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ปรุงนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะไป โอ้แซ่บถึงเครื่องเลยนะคะ ทานกันไปค่ะ